ครับสวัสดีครับวันนี้มาดู Chevrolet นะครับตัวสูงนะครับ4ประตูนะครับเป็นตา2ชั้นนะครับ คันนี้รถ body เดิมๆนะครับรถสวยมากนะครับแต่งมาสวยๆเลยหล่อๆนะครับล้อ RE 30นะครับผม สีรอบคันสวยงามนะเป็นตัว LT นะครับผม body เดิมๆนะครับผม กระบะลอนสีสวยเลยนะครับผม ภาษี69ไม่ขาดนะมีแก๊ปหลังคาคาร์บอนนะครับผม ท่อเลส1เส้นนะครับกล้องถอยมีพร้อมนะครับผม รถสวยมากนะคันนี้หล่อๆเลยนะครับพร้อมซิ่งเลยนะครับ เดี๋ยวมาดูภายในภายในโคตรสวยครับ ไมล์วิ่ง180,000นะครับผมวัด boost 60 ปอนด์นะครับ Defi เบิกใหม่นะครับ ดูครับสวยมากนะ Defi เบิกใหม่ๆเลยจอเพิ่งเบิกมานะครับถุงพลาสติกยังอยู่เลยนะครับผม เครื่องเสียงมีนะครับผม เกียร์ธรรมดาดูเบาะครับ สวยๆเลยที่วางโทรศัพท์มีพร้อมหลังคาสวยสะอาดนะครับ นี่ครับ เบาะหนังสวยๆกิ๊บๆแบบนี้เลยนะครับผมพรมหมักลุกนะครับ แผงประตูสวยสะอาดแบบนี้เลยนะครับผม พวงมาลัยนาดี้นะครับกุญแจรีโมท2ดอกครบนะครับผมแอร์เย็นฉ่ำเลยนะครับ กระจกไฟฟ้าใช้งานได้ครบหมดนะครับ นี่ครับมาดูห้องเครื่องนะครับ เพจเดิมนะสติกเกอร์เดิมยังไม่ลอกเลยนะครับ แก้มเกิม body เดิมบางไม่มีแกะไม่เคยทำสีเลยนะครับผม หม้อน้ำปีเนียมนะครับพัดลมไฟฟ้า2ตัวนะครับท่ออินเตอร์เดินมาสวยๆเลยหัวฉีดซิ่งๆนะครับผม คันนี้ใครหาอยู่ไม่ผิดหวังแน่นอนครับทำมาเป็นแสนนะคันนี้ โอเคครับ ใครสนใจนะครับภาษีไม่ขาดนะคันนี้ขายอยู่ราคา 159,000 บาทนะครับ4ประตูนะครับ แต่งหล่อๆแบบนี้เลยนะครับขับมันมากๆนะครับผมโอเคครับสนใจติดต่อ 0959590985 ได้เลยครับผมดูรถมินบุรีถนนประชาร่วมใจนะครับราคานี้จัดส่งฟรีให้ทั่วประเทศนะครับผม 159,000 บาทครับ โอเคประมาณนี้ขอบคุณมากครับ